ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่งานทอดกฐินวัดบางคุระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศในงานให้ได้รับชมนะครับ อ่านี่ครับอันนี้นางรำจากไหนครับเนี่ย นางรำบ้านใหม่อ่ะเดี๋ยวแปลงกล้องทีละคนนะครับ อ่าขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง นางรำจาก บ้านใหม่ โอเคขอบคุณมากครับ อ่านี่ครับนางรำจากไหนครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงกล้องทีละคนนะครับ ขออีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับทอดกฐินวัดบางคุระนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ
มาเร็วกูไม่ได้ลงแล้ว
นี่ครับบรรยากาศทอดกฐิน อ่านี่ครับบรรยากาศ อ่าเรียบร้อยครับ อ่านี่ครับบรรยากาศ จุดนี้ก็เป็นโรงทานนะครับทอดกฐินวัดบางคุระ อันนี้เดี๋ยวพี่พี่แก้วด้วยครับ อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับสบายสบายลงช่อง YouTube อ่านี่ครับโรงทานนะครับมามาทีมเดียวกันเลยใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับสวยงามโอเคขอบคุณครับ
ถือเลยถือจากพระคุณ
ครับ ครับ
เอ่อเงินเงินเงินเราตามไป
นี่ครับบรรยากาศงานทอดกฐินวัด
นะครับไม่ต้องตามไม่มา
บางคุระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับนี่นะก็อนุโมทนานะครับตอนนี้
ประจำปีสองห้าหกแปดนะครับ
ยูทูบเบอร์จับภาพอยู่นะครับโดยความสวยงามนะครับกล้องสันติปากพนังของ YouTube นะครับพอมีพี่น้องช่วยเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับในช่องปากพนังนะครับ
อ่าครับครับ
อ่านี่ครับบรรยากาศ งานทอดกฐินวัดบางคุระอำเภอปากพนังนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มืดฝนนะครับแต่ว่าฝน หยุดตกแล้วนะครับถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง อ่านี่ครับบรรยากาศโรงทาน นี่ครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศเรื่อยๆ โอ้แต่ไม่ใช่ นี่ครับไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับโรงทานงานทอดกฐิน วัดบางคุระ บรรยากาศงานทอดกฐินนะครับ อันนี้ก็ปลาซิว เก็บบรรยากาศหน่อยครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บนะครับน้ำลำไย นี่ครับจุดนี้ก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ
ก็อนุโมทนาอยู่ที่หน้าท่ามาครับตอนนี้
อันนี้ก็เลี้ยงโรตีครับจุดนี้
นะครับนะอันนี้ก็มาแล้วจะอยู่ทาง ด้าน ซ้ายเยือนซ้ายมือน้อยๆนะครับ
ก็ รับทรัพย์ทั้งหมดและต้นคนเราได้ทำงานทั้งหมดนะครับ
ก็ขอบคุณนะนะครับผมเป็นพี่น้องที่ใจใจ
นี่ครับไปดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ อ่าเก็บบรรยากาศนะครับ นี่ครับ อันนี้เลี้ยงอะไรครับจุดนี้ ก๋วยจั๊บนะครับจะเปิดประมาณสิบโมงใช่ไหมครับ สิบโมง
วันที่ห้าอยู่วัดอัฏฐศาสนารามหรือวัดหัวป่าชูนะครับ
อ๋อวัดพระวงศ์วัดอัต
วันที่ห้า ครับ
ตารามนะ
ครับ
ครับก็ เชิญทุกท่านนะครับที่มาแล้วใน มาเข้ามาในวัดบางคุระหรือว่าวัดสุนทรวิหารในวันนี้ที่มาร่วมทอดกฐินนะครับก็ขอเรียนเชิญมาที่ กองอนุโมทนาได้นะครับที่จะร่วมทำบุญ
ครับและก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องนักบุญ
ครับ ทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่า
ทุก พื้นที่
ใคร
ครับ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่อยู่รอบๆข้างบริเวณวัด
ครับและวันนี้ขอบคุณพี่สันตินะครับที่กำลังจับภาพอยู่ในช่อง
อ่า อ่า อ่า
YouTube สันติปากพนังนะครับ
อ๋อครับ
หลายๆงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้ได้ถือ
นะครับ ครับเรื่องงานบุญงานกุศล
นี่ครับให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ บรรยากาศงานทอดกฐินวัดบางคุระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับโรงทานก็จะเปิดประมาณ สิบนาฬิกานะครับ หรือว่า สิบโมงเช้า นี่ครับบรรยากาศ โรงทานงานทอดกฐินวัดบางคุระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ นี่ครับคนเยอะมากครับตอนนี้ อ่านี่ครับบรรยากาศโรงทาน อ่านี่ครับบรรยากาศโรงทานอันนี้ก็เลี้ยงโรตีนะครับ อ่านี่ครับไปดูบรรยากาศ โรงทานเรื่อยๆนะครับถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังช่อง YouTube สันติปากพนังครับ อ่านี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศโรงทานนะครับงานทอดกฐินวัดบางคุระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี สองห้าหกแปด ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ นี่ครับจุดนี้ก็เป็นจุดเลี้ยงโรตีนะครับ นี่ครับบรรยากาศโรงทาน นี่ครับไปดูบรรยากาศรำกลองยาวสนุกสนุก
เอาคนไทยย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง ต้องงัดกันเด้อ ไปกันเอานะ สิบนาที ที่ได้เดินเอาเสียได้เจ เดินกลับไป เอาเท แต่เสียได้เมื่อเจ้าสลา เพื่อนเคยอยู่เคยนอนต้องจอดจำลา ให้อานา น้ำตาไหลไหล
นี่ครับบรรยากาศ
สิบนาที
สนุกสนานครับ
ที่ได้เงา ที่เดินเมืองเดินก็ไป ได้เมืองหมู่ขน ยอยู่ถึงแล้วสบาย ลงตาได้ตั้งฟ้าบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลา ให้เสียได้เด้อ ขอบคุณนะครับสันติปากพนังนะครับจับปาด้วยด้วยนางฟ้านาฏศิลป์นางรำด้วยด้วยจากตำบลบางไม้ปาระกำ
อ่าครับ
อ่า
เสร็จไปเรียบร้อย
บอกอ้อมปากอ้อมคอนะครับนะเดียวเราจะ